ทำพิธีรับขวัญบุญมีนะคะ ก็จะแจ้งข่าวพ่อแม่ๆนะคะ แต่ว่าน้องบุญมีก็ยัง สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนคลับ FC ทุกคนทุกท่านนะคะ นี้มาพบกับเราในช่องกวยอาเจียง พายแก้วพายสักใบค่ะ
ครับผมสวัสดีครับครับหน่อยเร็วไปเกี้ยวหน่อย
วันนี้เราอยู่กับ น้องคำแพงกับน้องบุญมีนะคะ น้องๆก็เตรียมตัว ไปลานแสดงวันแรกนะคะ ใช่ไหมคะคุณพ่อ
ครับผม
ไปลานแสดงนะคะ
วันที่สองวันที่สามแล้วครับ
หลังจากที่ คุณพ่อกักตัวครบแล้วนะคะ ก็จะไป ที่ลานแสดงช้าง ไปกับน้องคำแพงกับเจ้าบุญมีนะคะ
ผม
เดี๋ยวเราจะตามไปดูกัน
ครับผม
เป็นยังไงคะควานหมายบุญมี
ก็ ดีนะครับ
นิ่งหรือยัง
เริ่มจะดีแล้วนะครับ
ค่ะ
ก็ต้องดูกันไปเรื่อยๆนะครับ เรื่อย
ตามไปดูกันต่อเลยค่ะ น้องๆของเราก็เดินมาแล้วนะคะ วันนี้อีหลาคำแพงจะไปแสดงนะคะ จะไปแสดง ตามมาด้วยเจ้าพลายบุญมีนะคะ ก็ นับวันก็เริ่มจะชินนะคะ น้องก็เริ่มชินนะคะ บุญมีเริ่มจะเก่งแล้ว ช่วงนี้ก็ มีนักท่องเที่ยวนะคะทุกท่าน แต่ว่าไม่ค่อยคึกคักนะคะ ก็จะมีมาปะปาย วันไหนที่เรา ทำพิธีรับขวัญบุญมีนะคะ ก็จะแจ้งข่าวพ่อแม่ๆนะคะ แต่ว่าน้องบุญมีก็ยัง มีอาการระแวงรถนะคะทุกท่านค่ะ
ครับจะไปกมแล้วบอลคือผู้ชม ครับไอ้ล่ะ ไอ้ไปบอลให้ไปกมแล้วแต่
ไปนะ
รู้คุณไงก็ไป
เยี่ยมจริงถูก ไปเอาสิ ไปแก้ข่าวว่าได้สบาย สมาชิกใหม่อยู่ไหน ฮะ สมาชิกใหม่ ไปนะครับผม
บรรยากาศหมู่บ้านช้างนะคะ
เดี๋ยว
วันนี้
เสียวอยู่
รถไม่ค่อยมีนะคะ วันนี้ บุญมียังเสียวๆหน่อยนึง ตบนะคะ ตอนนี้ก็เดินทางมาถึง ศูนย์คชศึกษาแล้วนะคะ จากบ้านมานี่ก็ไม่ไกลนะคะ ให้น้องๆได้เดินด้วยนะคะวันนี้คำแพงจะไปแสดง อีหลาจะไปแสดงค่ะ
ครับผม
เดินมาเป็นเพื่อนพี่บุญมี พี่บุญมีจะได้ไม่เหงานะคะ หลายวันแล้วหนูไม่ได้ไปแสดงค่ะแม่ๆค่ะวันนี้หนูจะไปโชว์ความสามารถให้ทุกท่านได้รับชมกัน ลูกสาวตัวน้อยของเรานะคะวันนี้จะไปแสดงแล้ว ว้าย กินต้นไม้นะคะ บุญมีผูกอยู่นี่นะคะ ถึงหลักแล้วบุญมีผูกไว้อยู่นี่เดี๋ยวตอนเย็นก็เดินกลับบ้านนะคะ ตรงนี้เป็นศูนย์คชศึกษานะคะทุกท่าน เจ้าบุญมีก็จะเดินไปเดินมานะคะจะได้ฝึ
ตาเบสกันในสี
กความพร้อมไปในตัวนะคะ ฝึกเจอรถเจอเพื่อน เขาจะได้ชินนะคะน้องจะได้ชินจะได้เก่ง ค่อยๆฝึกกันไป ค่อยๆฝึกกันไป ดูอีหลา อีหลากินอะไรลูก ฮะ กินต้นถอน อร่อยไหมคะ โอ้ย ท่านไหนที่เอ็นดูก็ ส่งคะแนนมาให้หนูกินกล้วยได้นะคะหนูอยากกินกล้วย นี่เราปล่อยเลยนะคะน้องก็นิ่งมากนะคะปล่อยขาเลย หลาจะปีนต้นไม้บนน่ะ ฮะ จะปีนต้นไม้บ่ลูก อ่ะกินไป หนูกินต้นไม้นะคะกินใบไม้ เดี๋ยววันหลังแม่จะเอากล้วยมาให้นะ นะคะ จะเอากล้วยมาให้นะคะ อร่อยไหมลูก กินต้นไม้นะคะวันนี้หนูก็ เดินนะคะมาจากบ้านนะคะ เพื่อจะไปแสดงกับพี่แสนคำ จะเป็นนักแสดงนะคะ หลังจากที่พ่อควานเรากักตัวครบแล้วนะคะ ก็ ต้องกักตัวเพิ่มต่อที่บ้านนะคะวันนี้ควานไม้จะ พาน้อง ไปแสดงเองนะคะ มารอลุ้นกันว่าจะเชื่อฟังไหมเอ่ย คำแพงจะเชื่อฟังไหมเนาะ อุ้ย ดึงแรงจังเลยลูกเอาไปแบ่งพี่บุญมีไป แบ่งพี่บุญมีกินด้วยเด้อ กินคนเดียวเลยแบ่งพี่บุญมีด้วยวะ เดี๋ยวเราจะเก็บภาพตอนน้องไปแสดงมาให้รับชมกันนะคะ ว่าจะสนุกแค่ไหนว่าหนูจะเก่งแค่ไหนนะคะทุกท่าน เดี๋ยวจะไปกับพี่แสนคำค่ะหนูจะไปกับพี่แสนคำ
ครับผม
ควานหมาย
เอาดีหน่อยเสียงหน่อย
เคยจับแต่ช้างตัวใหญ่วันนี้มาจับช้างตัวเล็กนะคะ
มาทดสอบดูนะครับ
จะเป็นยังไงเดี๋ยวต้องมารอลุ้นกัน คำแพงจะเชื่อฟังพี่ควานหมายไหมเนาะ
มาครับแพงไป
สวัสดีค่ะ
ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีทุกท่านนะคะ
มานี่เร็ว
วันแรกครั้งแรกด้วย
ครั้งแรกเลยนะครับ
ที่ควานหมาย
ทดสอบ 3 4เช็คทดสอบ
จะมา
เสียงไม่ดีนะเป็นไร
พาน้องช้างแสดง
คุณภาพ
ใช่ครับ
เดี๋ยว
ไอแสนคำกับอีหลาคำแพงนะคะ
มา เช็ค 1 2 3 4เช็ค
วันนี้ก็
ปุ๊บ
จะเปลี่ยนมุมนิดนึงนะคะวันนี้ควานหมาย จะมาจับน้องคำแพงแสดงเองนะคะวันนี้
สวัสดีครับสวัสดีนะครับคณะครูอาจารย์นะครับน้องนักเรียนนะครับคือ
จะเป็นยังไงน้องจะเชื่อฟังไหมเอ่ย
ผู้นำของการนะครับคุณครู
แพงมานี่มานี่
อีหลาอย่าดื้อนะลูก
แล้วเชื่อดู เรามีซีขนาด
ตรงกลางว่างอยู่อยู่
ถู
center
พี่กับน้อง
จ้ะ ลุกขึ้นครับ
สองสีพี่น้องนะคะวันนี้หนูจะมาแสดงพี่ควานหมาย
มาดูว่า
ครับผม
เอาอยู่ไหม
ใน น้ำของนักเรียนจะสวยหรือ
ก็ต้องลองแหละครับ
ต้องลองนะคะ
เปล่า
ไม่ลองไม่รู้
หรือจะเอาตรงมือนั่ง
ปกติก็จะ
วันนี้
จับช้างโตนะคะ
มีสองโรงเรียนครับผมยังมีสอบยังทาง
ครับไม่เอาหรอก
คำจะทำอะไรน้องแสนคำ
เอาเป็นว่าสะดวกตรงนี้ก็ได้คุณครูไม่เป็นไรผมนะ ครับดูพื้นที่ของเราแล้วก็
เป็นครั้งแรกนะคะวันนี้
วานมาก่อนครับผมนะครับฝนตกหนัก
เก็บภาพบรรยากาศน่ารักน่ารักมาฝากพ่อพ่อแม่แม่ FC
น้ำไหลเข้า
มาแล้ว
ให้
โรงเรียน
รับชมกันนะคะ
สาวโบสีเขียว
จะเป็นยังไงสองสีพี่น้อง
แต่เราที่เหนือจะแห้งไหม
โอ้ย
ถ้าไม่ตกเหม็น
กวักมือเรียกแล้วนะคะ เห็นพี่บอพลอยเหรอลูก
ทีนี้ก็นะครับนั่งดูการแสดงของตามอัธยาศัยแล้วกันครับผมนะครับก็เหลืออีกหนึ่งโรงเรียนนะค้รับตอนนี้ก็กำลังเดินทางอยู่
กวักมือรอแล้วมาแสดงด้วยกัน โอ พี่บอพลอยได้โบสวยจังเลย
นะครับยังเดินทางมาไม่ถึงหรือจะแคนเซิลยกเลิกยังไงก็ไม่แน่ใจ
โอ้สีเขียวสดใสมากเลยค่ะ
ปกติก็มากันเยอะนะที่บอกกันมาเยอะนะครับ
วันนี้นักท่องเที่ยวก็ ไม่ค่อยเยอะนะคะวันนี้
มาถึงวันจริงครับผมแคนเซิลไป 2-3 โรงเรียน
ทำอะไรกัน
ด้วยนะครับก็มีนะครับผู้ปกครองนะครับ
ทำอะไรกันคะเด็กๆทำอะไรกัน
ก็ ติดเชื้อโควิดนะครับแล้วก็อาจจะติดแพร่ระบาดเพิ่มเติมหรือเปล่านะครับก็เลย
ลอยลอยลอย
บอพลอย
คุณครูยกเลิกโปรแกรมทัศนศึกษา
มาในโบสีเขียวทองนะคะสวยมากเลย
ธรรมดาครับพี่น้องอยู่กับมันใดเป็นผู้เราก็ต้องยากครับผม
สองพี่น้องเราทำอะไร
จงตระหนักแต่อย่า
ลูกเสา
รูดเสา
ตระหนกเจ้าเห็นอย่างบ่ได้
ลูกเสา
รูดเสาเหรอลูก
เราต้องอยู่กับมันให้ได้ครับผมวันนี้ชินแล้ว
โอ้ยโชว์สเต็ปนะคะอยากแสดงแล้วค่ะหนูอยากแสดงแล้ว
แต่ถ้าวันที่ 30 ผมก็ โอเคแหละครับผม
หนูอยู่บ้านหลายวันอยากแสดงแล้วค่ะแม่ๆค่ะอยากโชว์
เดี๋ยวถ้าไม่เกิดแล้ว ก็
ถอย
แล้ว
เราก็เรื่อยๆครับ
ถอย ได้ฝาก
วันนี้อยากโชว์แล้วนะคะ
ว่าบ่
โลกดีกว่านะ
อะไรคะบอพลอย
ยังไงก็ดูแลตัวเองครับผมนะดูแลตัวเองครับผมนะเราได้วัคซีนแล้วก็
ไปหาคุณแม่นะลูกนะไป
การใช้อิสระเป็นเรา
หาคุณแม่เด้อ
พี่น้องนี่ก็ลูดเสาอย่างเดียวเลย
อะไรมากมายครับผมนะครับแค่เสียเวลากักตัวแค่นั้นแหละนะครูเนาะ
สองพี่น้อง รูดเสาเหรอลูก
เสียเวลากักตัวแค่10 วันฟัง นะครับปัจจุบันนี้ก็
คำแพงก็หยุดอยู่บ้านหลายวันนะคะ
ครับผม
วันนี้หนูกักตัวครบแล้วนะคะ พร้อมแสดงแล้ว พร้อมโชว์ความสามารถแล้วค่ะ
เดี๋ยว
อ่ะเดี๋ยวไปดูน้องโชว์กันเลยนะคะ
ครับผม
ไปดูกันเลย
นะครับบาสเกตบอลนะครับผมจะแม่นหรือเปล่า ตรงไปแล้วครับเดินไปอย่างมั่นใจนะครับหลังกำแพงว่าไงลูกมาพร้อม
สองสาม
หนึ่งสอง
เอ้าเอ้า
สบายแค่นี้เย้ ทำได้นะครับน้องคำแพงครับผมตามไปด้วยที่สองครับน้องบ่อพลอยครับ
เก่งจังเลย เก่งมากเก่งมากเก่งมากค่ะ เก่งมากลูกเก่งมาก
นะครับเชือกที่สองครับน้องบ่อพลอย อย่าให้พลาดนะบ่อพลอยนะ ขอให้ได้ที่หลังกำแพงนะ สบาย
กระชักท่านบอก
จริงหรือเปล่าจริงไหมขอคิดก่อนนะครับด้านบนด้านล่างดี
เต้นหน่อยเร็วเต้นหน่อยเร็ว อ่ะเต้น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 
ไม่เอาด้านล่างด้านบนดีกว่าโอเคสะดวกด้านบนจัดไป
ไอ้ยะไอ้ยะไอ้ยะ วันนี้หนูเก่งมากเลยนะคะเอ็นดูน้องด้วยนะคะแม่แม่ค่ะ
ทำได้ครับผมบอกพลอยเข้านะครับมาต่อไป
เอ็นดูน้องด้วยนะคะไอ้หลา
น้องโบเมครับผมเตะดีนะครับเอาลงไปตั้งหลักก่อนครับ ให้ แล้วก็ตรงมาเลยลูกมา ตรงใส่ลูกบอลนะครับเร็วหนึ่งสอง
เอา ไหนเร็ว
หนึ่งสองสามโอ้ผิดตั้งหลักมาตั้งหลักมาวนไปใหม่วนไปใหม่ วนไปใหม่วนไปใหม่
หายใจไม่ทั่วท้องแล้วนะ
นะครับน้องครับแพ้ลูกนี้โอ้โห เฉียดไปครับผมไม่เข้ากรอบนะ
โอ้ยเตะออกกรอบนะคะเตะออกกรอบ
การเตะก็ถือว่าใช้ได้ระดับหนึ่งเลยนะฮะตามไปด้วยนะครับเที่ยวที่สองนะครับน้อง น้ำฝนนะครับปรบมือต้อนรับน้องน้ำฝนเลยครับหรือฉายานะครับน้องกะละมัง
ยังไม่ชินนะคะยังไม่ชิน
กะละมัง
เก่งมากลูกเก่งมากไปไป
เที่ยวที่สองครับมาช่วงแรกก็เที่ยวเล็กก่อนนะ ลุ้นต่อลุ้นต่อเลย ใหญ่ๆแบบนี้มีสิทธิ์ประตูแรก ยังอีกโอ้โห ฝีเท้านี่พัฒนาขึ้นทุกวันเลย แน่นอนต่อไปนะครับน้องบ่อพลอย นะครับเที่ยวนี้เที่ยวที่ สี่แล้วนะฮะ น้องบ่อพลอยไม่โชว์ขา ยัง
เอาเตะ
ยังไม่มั่นใจยังไม่ยอม
ยังงงอยู่
ขอตั้งหลักใหม่อีกครั้งครับ
ตั้งหลักใหม่นะคะตั้งหลักใหม่
มาดูครั้งที่สอง
สองสาม เอา เตะลูกเตะ
ชื่อพิจารณาโดนแพ้ ยังไม่มั่นใจไม่ยอมเตะครับ
เตะไหม
มาแล้วครับมาแล้วครับน้องมะพร้าว
สองสาม เตะเร็วเตะเร็ว
อ้าวอ้าว
อันนี้บอมลอยงอแงแล้วนะคะไม่ยอมเตะ
ยังไง
สองสาม
ยังไงเอา ใช้เวลาต้นเวลาคิดก่อนน่าจะได้ประตูแล้วโอ้ยากอยู่ครับ
โอ้
สู้ครับน้องบอลเอาอยู่นะฮะ ไม่เสียประตูนะครับตอนนี้อ้าวดูกันต่อเที่ยวต่อไปครับ ยังไงประตูนะครับผมนะครับที่ไหนจะเป็นประตูแล้วนะฮะได้ นะตอนนี้ไม่ทราบนะมาดูเที่ยวนี้ต่อกันแล้วกันนะครับน้องแสนคำนะครับ1 2 3ค่อยโชว์หน่อย นี่น่ะก็ยังไม่เข้ากรอบประตูอีก0 ประตู ลูกแรกยากอยู่
ไว้นะคะ
เอาเวลาอีกนิด เดี๋ยวให้นะครับยอดทองเอาสักนิดหน่อย เอาสักหน่อยหนึ่งอ้าวระยะนี้ หน่อยครั้ง โอ้โห ไป ลูกค้าหนักนะครับใต้คานไปเข้าเมื่อกี้ยังครับผมแรงไปหน่อยอ้าวอีกครั้งครับผม ปิดท้ายด้วยลูกนี้นะครับเช็คนี้กันแล้วกันครับผมน้องยอดทอง โอ้ ไม่เข้าครับรอบแรกวันนี้ทำประตูกันไม่ได้ครับผมสนุกจนในเวลาทำประตูกันไม่ได้นะครับครับสำหรับการแสดงช้างนะครับรอบแรกประจำวันนี้ก็จบลงแต่เพียงเท่านี้ตอนนี้ก็ นะครับคนไหนท่านใดอยากจะให้รางวัลน้ำใจเพิ่มเติมให้น้องช้างแสดงก็ตามอัธยาศัยไปแล้วกันครับผม
สำหรับคลิปนี้นะคะ
นะครับวันนี้ขอบคุณทุกท่านทุกคนที่แวะมาเป็นกำลังใจให้นะครับ
วันนี้แสดงจบเรียบร้อยแล้วนะคะ
ช่วยเหลือช้างนะครับดูแลสัตว์ใหญ่สัตว์โตสัตว์คู่บ้านคู่เมืองของเรานะกิจกรรมต่อไปก็ให้อาหารช้างนะกิจกรรมต่อไปคนไหนอยากจะเข้าไปชมมาศึกษาความรู้ก็ความรู้ต่างๆอยู่ในอาคารนะครับพิพิธภัณฑ์แล้วก็อาคาร
ฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์
นะครับ ดูช้างจำลองช้างสำคัญครับผมอยากจะถ่ายรูปถ่ายภาพก็เดินชมเดินเที่ยวถ่ายภาพถ่ายรูปกันได้ตามสะดวกตามอัธยาศัยครับวันนี้ก็นะครับขอบคุณที่แวะมาเป็นกำลังใจให้นะครับและท่านจะเดินทางไปที่อื่นต่อขอให้ท่านเดินทางตลอดปลอดภัยทุกเส้นทางนะครับ
subscribe กันด้วยนะคะ วันนี้ก็แสดงเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นนักแสดงหนึ่งวัน ตื่นเต้นมากนะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้อีหลาคำแพงอ้ายแสนคำควานไม้ด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกันเข้ามาเยอะๆนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจ ขอบคุณทุกการรับชมค่ะ สวัสดีค่ะ